ส่วนวันนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวก็เดินทางไปสร้างตรรกศิลาทางความรู้ใหม่นะคือศูนย์พัฒนาผู้ประกอบการนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยี อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาครับ
ค่ะ
ในวันนี้เป็นการวางศิลาฤกษ์ อาคารศูนย์พัฒนาผู้ประกอบการนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีแห่งนี้นะ คุณศุภมาสอิสระภักดีรัฐมนตรีอวเปิดเผยว่า จะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ นะเพราะว่า ภาคเหนือพะเยาเชียงรายแพร่น่าน จะใช้ศักยภาพตรงนี้ในการยกระดับ เทคโนโลยีอาหารในอนาคต
อืม
ยกระดับผู้ประกอบการร่วมกับเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์ฮะ เอาองค์ความรู้เอาวิทยาศาสตร์เข้าไป
ค่ะ
นะเพื่อที่จะ สร้างจุดขายเสริมจุดแข็ง
อืม
นะด้านอาหารเทคโนโลยี
ค่ะ
นะอันนี้คือกระทรวงอวเนี่ยท่านรัฐมนตรีไปเองเลยวันนี้นะอันนี้คือภาพบรรยากาศนะ
เออ
โอ้เนี่ยไปชุดนี้นะดูเหมือนชุดไปทำบุญเลยนะ
ค่ะหวานฉ่ำจ้ะ
เนี่ยอันนี้รัฐมนตรีอว
ค่ะ
นะ